ฟ้าผ่าแล้วฝ่าฟ้าผ่าแล้วไม่นึกว่าแค่เธอกลั่นวงล้อโชคชะตาฟ้ากลับดึงดูดสายฟ้าฟ้าดินมาภาพนี้ทำให้คนตระกูลจี้อึ้งเพราะสายฟ้าไม่ใช่สิ่งที่เกิดง่ายถ้าไม่ใช่สมบัติเกิดจิตวิญญาณก็คือผู้อาวุโสบุกเขตแดนแม่จีสตานเห็นแล้วกังวลพี่ช้างทำอะไรดึงสายฟ้ามาเขาบอกปิดด่านผลกลายเป็นน่าตกใจข้างๆจีอยู่หยกนึกถึงเหตุก่อนเธอปิดด่านกับตัวเองแก้มแดงมองจีสตานรู้สึกเขินแปลกฮ่าฮ่าอันนั้นพี่ฉางก่อนปิดด่านขอหยินหยางสองพลังจากฉันใช้หยินหยางสองพลังได้ต้องเป็นโอกาสใหญ่ฉันว่าเราไม่ต้องกังวลจียูหยกพูดดึงดูดความสนใจคนตระกูลจีทันทีช้างเก๋อขอหยินหยางสองพลังจากเธอผู้อาวุโสจีเจาะตาเป็นประกายลูบหนวดเบาใช้หยินหยางสองพลังได้ไม่แปลกที่ช้างเก๋อกำลังเปลี่ยนแปลงข้ามฟ้าจนดึงสายฟ้าทดสอบมาจีสตานได้ยินโล่งใจนิดผู้อาวุโสจีเจาะพูดมีโอกาส เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นจริงสายฟ้านี้เป็นเรื่องดีใหญ่สำหรับเธอฝึกวิชาข้ามฟ้ากลั่นสมบัติสูงสุดไม่ว่าอันไหนทำคนอิจฉาแกร่งขนาดนี้แล้วถ้าฝึกวิชาข้ามฟ้าสำเร็จอีกหรือกลั่นสมบัติที่ต้องใช้หยินหยางสองพลังไม่รู้ว่าบัญชีมังกรแท้บัญชีมังกรยักย้ายเปิดช้างเกิดจะข้ามฟ้าถึงไหนเปิดฟ้าขณะทุกคนคุยเธอขมวดตาใช้เคล็ดวิชาเปิดฟ้าจากวงล้อโชคชะตาฟ้าแยกความโกลาหลในตันเถียนโครมสายฟ้าดังในตันเถียนชั่วพริบตาความโกลาหลแยกทันใดวงล้อใหญ่กว้างขวางเต็มด้วยรอยลึกลับแห่งเตปรากฏต่อหน้าเธอตาตกตะลึงมองวงล้อนี่คือวงล้อโชคชะตาฟ้าเถาเทยกลืนวิญญาณความเฉลียวสีทองเสริมความเข้าใจตายวงล้อโชคชะตาฟ้านี้เสริมให้ฉันเกือบเท่ากับสามพรสวรรค์บวกกับความหนักและกระดูกเซียนของฉันหลักฐานฉันตอนนี้ฉันกลัวตัวเองเห็นแล้วเธอดีใจก้าวออกบินจากห้องสู่อากาศฝั่งเย่เฉินไม่มีเธอขวางราบรื่นมากเขาเป็นศิษย์ในสำนักน้ำจันทร์ต่อไปแค่ผ่านสอบปากกาได้โควต้าถ้ำหยินหยางแผนเขาสำเร็จครึ่งได้ยินไหมครั้งนี้เหมือนตระกูลจีฉางเซิงมีอัจฉริยะไปถ้ำหยินหยางกับเราไม่รู้ตอนนั้นตระกูลจีฉางเซิงไปด้วยเป็นชายหรือหญิงถ้าเป็นหญิงดีฉันอาจใช้หน้าตาจับเธอศิษย์น้องปัสสาวะส่องหน้าตัวเองก่อนไหมถ้าเป็นหญิงจริงหญิงตระกูลจีฉางเซิงเป็นสิ่งที่เราคิดต้องเป็นเทพธิดาเย่เฉินในลานฝึกฟังศิษย์รอบๆคุยมุมปากยกยอก พวกไม่มีพรสวรรค์ดีนักบวชธรรมดากล้าคิดถึงจีอยู่หยกคำตายผู้ชนะใหญ่สุดในสำนักน้ำจันทร์คือฉันเย่เฉินรอได้โควตาไปถ้ำหยินหยางกับจีอยู่ล่องลอยด้วยกันสิบวันครึ่งเดือนแม้กู้ฉางเกิดทิ้งรอยในใจเธอด้วยประสบการณ์ผจญภัยชาติก่อนจับหญิงนี้ได้แน่ทรัพยากรตระกูลฉางเซิงอยากได้เร็วๆเพื่อยกระดับพลังเย่เฉินต่อสู้ม้าสิวพูดจบศิษย์สำนักน้ำจันทร์กระโดดขึ้นลานประลองศิษย์น้องเย่เฉินอยู่ไหนขึ้นมาเร็วเราไว ฮ่าฮ่าเย่เฉินน่าสงสารเจอพี่ม้าสิวพี่ม้าสิวอันดับสิบอัจฉริยะในสำนักน้ำจันทร์ศิษย์ใต้ลานคุยกันเย่เฉินได้ยินยิ้มเจ้าเล่ห์อัจฉริยะเขาจะตบอัจฉริยะเธอยังไม่รู้ตอนนี้เย่เฉินเจอเนื้อเรื่องลูกโชคชะตาคลาสสิกซ่อนลึกแล้วดังชั่วข้ามคืนเธอรวมวงล้อโชคชะตาฟ้าฝ่าสายฟ้าเข้าใจบทบาทวงล้อโชคชะตาฟ้าใจดีใจมีวงล้อโชคชะตาฟ้าช่วยความเร็วพลังเธอจะเพิ่มหลายเท่าพี่ฉางไม่เป็นไรจีสตานเห็นเธอลืมตาบินไปถามห่วงไม่เป็นไรขอบคุณแม่ที่ปกป้องเห็นจีเจาะและจีหงหยวนมา มองเธอทั่วตาเต็มด้วยชื่นชมและเสียดายชื่นชมพรสวรรค์เธอเกินจินตนาการน่ากลัวกว่าจีเฮายั่วเสียดายเธอไม่ใช่สายเลือดแท้ตระกูลจีเธอฝึกวิชาข้ามฟ้าอะไรดึงสายฟ้ามาจีเฮายั่วถามอยากรู้ฟังคำเธอยิ้มมรดกเพิ่มหลักฐานจากพื้นเพิ่มหลักฐานวงล้อโชคชะตาทำให้วงล้อแข็งแกร่งเพิ่มหลักฐานวงล้อโชคชะตาพูดจบจีเจาะ จิงหยวนตะลึง วงล้อโชคชะตาคือตัวแทนพรสวรรค์วงล้อกำหนดมาแต่เกิดเฉพาะตระกูลฉางเซิงเพิ่มคุณภาพวงล้อได้แต่ต้องจ่ายแพงอย่างจีเฮายั่วจียูหยกวงล้อเกือบถึงขีดสุดเก้าลายเธอไม่ต้องคิดแน่นอนเก้าลายแต่เก้าลายยังเพิ่มได้วิชาข้ามฟ้าจริงจีเจ้าและจิงหยวนถึงจีเฮายั่วตื่นเต้นมองเธอถ้าเธอแบ่งปันได้เธอรู้ความคิดเขายิ้มบอกวิชานี้พิธีฝึกได้คนเดียวบอกไปก็ไร้ประโยชน์และพวกเธอไม่ได้ยินส่งต่อเบาไม่ได้คำโกหกไม่มีจริงฟังคำจีเจาะจีหงหยวนเสียดายวิชาข้ามฟ้ามีกฎจำกัดเขาเจอแบบน่ารำคาญแต่เพราะงี้ถึงแสดงความน่ากลัวของมรดกต่อมาคุยกับทุกคนเธอพาจีสตานไปจีสตานไปขยิบตาให้เธอเธอขอน้องอยู่หยกหยินหยางสองพลังเรารู้หมดเธอต้องขอบคุณน้องอยู่หยกให้ดีอ้อต่อไปน้องอยู่หยกจะไปถ้ำหยินหยางรับมรดกถ้ำชวนเธอไปด้วยเป็นการตอบแทนจีสตานพูดจบไม่ให้เธอแย้งหนีไปข้างๆจียูหยกคาดหวังมองเธอเห็นแล้วขำจริงๆแม้จีสตานไม่พูดเธอก็ไปกับจียูหยกไม่ว่าเย่เฉินหรือช่วยจียูหยกเธอจะไปด้วยที่สำคัญถ้ำหยินหยางเกี่ยวข้องกับหยินหยางโบราณทรงผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตและกองกำลังเธอรู้สึกถ้าได้มรดกนี้คืนให้จียูหยกอาจทำให้จียูหยกร่างเทวหยินหยางพัฒนาเต็มมีประโยชน์ต่อเธอในอนาคตแต่เจาะช่องพี่ตงจื่อคงไม่ได้เพราะตงจื่อบอกชัด ใช้ของรางวัลระบบคืนปั๊มรางวัลต่อไม่ได้ดีถึงตอนนั้นไปด้วยกันพอดีพลังทะลุผ่อนคลายเธอลูบผมเนียนจีอยู่หยกยิ้มดีไงถ้ำหยินหยางเปิดในสามวันไปด้วยกันสามวันผ่านไวสำนักน้ำจันทร์ไม่สงบเหมือนก่อนเพราะศิษย์ในมีอัจฉริยะน่ากลัวจากประลองชิงโควต้าถ้ำหยินหยางคนนี้เหมือนโกง จากอันดับสิบศิษย์ในผลักถึงอันดับหนึ่งถึงขั้นเจ้าสำนักน้ำจันทร์ตื่นเต้นรับเย่เฉินเป็นศิษย์ปิดประตูในสายตาศิษย์สำนักน้ำจันทร์เย่เฉินเหมือนตำนาน ระยะสั้นข้ามชั้นถึงจุดสูงสุดชีวิตพวกเขาเย่เฉินไม่มีทางเลือกเปิดเผยตัวมากแต่เป็นผู้บริหารสำนักน้ำจันทร์เท่านั้นถึงเข้าใกล้จีอยู่หยกไม่งั้นเข้าใกล้ไม่ได้อย่าว่าไปด้วยเย่เฉิน ไม่นึกว่าความเข้าใจเธอน่ากลัวฝึกเคล็ดวังเจอหยวนจู่ได้ดีดีแค่ความเข้าใจเธอพอให้สำนักน้ำจันทร์ก้าวหน้าเคล็ดหัวใจน้ำจันทร์เธอเริ่มต่อไปแค่ฝึกตามขั้นอนาคตอาจขึ้นบัญชีมังกรยักษ์ให้โลกตะลึงถ้าเธอทำดี ตำแหน่งน้อยสำนักน้ำจันทร์อาจให้เธอ เย่เฉินได้ยิน ยิ้มเจ้าสำนักน้ำจันทร์คิดว่าคำพูดได้การตอบรับเย่เฉินยิ้มเข้ม แต่เขาไม่รู้เย่เฉินยิ้มเยาะตำแหน่งน้อยสำนักน้ำจันทร์เทียบลูกเขยตระกูลฉางเซิงได้อย่าว่าขึ้นบัญชีมังกรยักษ์เป้าหมายเย่เฉินชาตินี้บัญชีมังกรแท้และอันดับหนึ่งถ้าตามแผน ได้โอกาสจากความรู้ล่วงหน้าแม้กู้ฉางเก๋อข้ามฟ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ฉันคนอื่นไม่ต้องพูดเจ้าสำนักน้ำจันเพอฉันจะยอมอยู่สำนักน้ำจันวันที่สี่วันนี้วันเปิดถ้ำหยินหยางส่งถ้ำหยินหยางให้ตระกูลจีฉางเซิงสำนักน้ำจันและกองกำลังจัดสิทธิ์ ไปจุดรวมศิษย์สำนักน้ำจันคุยกันมองฟ้าสงสัยโหอยู่ฮ่าฮ่าเมฆขาวบนฟ้าเหมือนถูกอะไรใหญ่ผลักออกในเมฆขาวเรือโบราณใหญ่ใบเรือยักย้ายน่ากลัวในสายตาตกตะลึงทุกคนค่อยๆลงมานี่เรือรบตระกูลจีฉางเซิงสายเลือดระดับไหนถึงให้ตระกูลจีฉางเซิงใช้เรือรบเรือรบ ต้องใช้ตอนตระกูลจีฉางเซิงมีสงครามถึงขับเรือรบทุกคนสูดหายใจเย็นหน้าเต็มด้วยตะลึงบางคนรู้เรื่องผู้บริหารสำนักหน้าเต้น มองเรือรบตื่นเต้นในที่สุดจะได้เห็นเทพธิดาตำนานตระกูลจีฉางเซิงเย่เฉินตื่นเต้นนึกถึงจีหยุกบริสุทธิ์เหมือนดอกบัวใจร้อนโดยเฉพาะรู้ว่าร่างเทวหญิงหยางตื่นแล้วเขารอไม่ไหวจะจับจียุยกมาครบแล้วเสียงหน้าเกรงขามดังในอากาศเงาใหญ่ร้อยจ้างรวมด้วยพลังวิญญาณปรากฏกองกำลังครั้งนี้นำโดยผู้อาวุโสจีเต้าเป็นผู้อาวุโสจีเต้าเราครบแล้ว เจ้าสำนักน้ำจันคารวะเงาดีท่าครบขึ้นเรือได้กองกำลังสำนักน้ำจันตอบพร้อมหันตะโกนใส่สิทธิ์รีบขึ้นเรือรบตระกูลจีทันทีแสงแดงพุ่งเข้าเรือรบตระกูลจีเมื่อขึ้นเรือ ทันใดดวงตาถูกดึงดูดโดยสองร่างเหมือนคู่รักเซียนหัวหน้าคือชายหนุ่มท่วงท่าสง่าออร่าสูงส่ง ข้างๆเขาหญิงงามยืนสง่าออร่ามีชีวิตชีวาเหมือนเอวสวยศิษย์สำนักน้ำจันมองจีอยู่พูดพึมพำคนนั้นหล่อศิษย์หญิงตาคลั่งมองเย่เฉิน ตามเจ้าสำนักน้ำจันขึ้นเรือรบเห็นจีอยู่หยกแรกยิ้มบานแต่เห็นผู้ชายข้างจีอยู่รอยยิ้มเขาดำถึงขั้นเขียว กู้ช้างเก๋อเย่เฉินไม่อยากเชื่อไม่ถูกทำไมเธออยู่ที่นี่เธอไม่ควรอยู่ตระกูลกู้ฉางเซิงเย่เฉินไม่อยากเชื่อ จ้องเธอ เธอสังเกต เย่เฉินเธอไม่ขยับมองลึกซึ้งไปที่เย่เฉินทำให้เย่เฉินที่ตะลึงใจกระตุก ก้มหน้าปิด ใจเต้นตั้งแต่เจอเธอเย่เฉินรู้สึกขัดขวางทุกอย่างทำอะไรไม่ราบรื่นครั้งนี้ไปถ้ำหยินหยางเธอก็อยู่แย่ถ้าครั้งนี้ล้มเหลวอีกแม้จ่ายแพงต้องกำจัดหมอนี่ ความหนักแล้วไง แม้ว่าจะต้องจ่ายในราคาที่สูงลิบถ้าได้ของนั้นระเบิดตัวระดับวังเจ๋อลงไปตายแน่เธอยังไม่รู้ ถูกเย่เฉินจ้องและตั้งใจฆ่าแม้รู้คงเยาะ นักบวชกระจอกเทียบพี่ตงจือกับฉันผู้มีกระดูกเซียนหนักพี่ฉางดูคนนั้นเหมือนที่เห็นในแดนน้ำผู้วิญญาณก็ยังไม่สามารถเปรียบเทียบกับความหนักหน่วงของตัวเองได้ฟังคำเธอพยักหน้าใช่เขาคือเขามาที่นี่ได้ยังไงดูค่ายนั้นเหมือนศิษย์สำนักน้ำจันทร์จียูหยก นึกถึงเหตุที่เมืองหยุนหลงเย่เฉินไม่ใช่คนดีกล้าท้าทายเธอและสายตาที่มองเธอไม่ถูกจียูหยกรู้สึกเย่เฉินมีแผนต่อเธอและความรู้สึกตามติดนี้คืออะไรใครรู้ไม่ต้องสนเธอเหลือบมองเย่เฉินถอนสายตาแผนเขาเธอรู้ชัดเธออยากพูดคำเดียวฝันไปเย่เฉินเห็นกัดฟันทุกอย่างที่ทำเพื่อดึงดูดสายตาจียูหยกเขาดัง และคนสังเกตแต่จียูหยก ไม่แม้แต่มองเขาเหนื่อยฟรีเย่เฉินในใจมืดดีดีดีมีแต่กู้ฉางเก๋อในสายตาฉันด้อยกว่ากู้ฉางเก๋อตรงไหนไม่ใช่แค่เกิดดีเย่เฉินใจไม่พอแต่เขาคลาย ในสายตาของคุณมีเพียงกู่ชางเกอเท่านั้นใช่ไหมอีกเดี๋ยวศัตรูตระกูลจีฉางเซิงคงลงมือเย่เฉินเพิ่งคิดวินาทีต่อมาโครมแสงค่ายน่ากลัว พุ่งจากรอบเรือรบตระกูลจี